สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณวรพินิจรหัสนักศึกษา หกสี่สี่ หนึ่งสี่สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของการ reflection จากการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมา reflection ในประเด็นต่างๆ ต่อไปนี้กันค่ะ ในประเด็นที่หนึ่งนะคะ รู้สึกอย่างไรต่อการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้สำหรับดิฉัน ดิฉันรู้สึกชอบ สนุก และตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะ เพราะแต่ละกิจกรรมทำให้ต่างคนต่างได้รู้จักซึ่งกันและกัน ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนๆรอบข้าง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง และต่อยอดไปสู่การทำงานร่วมกับผู้อื่นในอนาคตค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนเข้าคาบเรียนเวลา แปดนาฬิกา อาจารย์จะเช็คชื่อเพื่อเตรียมความพร้อมของนักศึกษาก่อนเรียน โดยการถ่ายรูปตนเองในห้องเรียนแล้วส่งใน Google Classroom จนถึงเวลา แปดนาฬิกาห้านาที ซึ่งกิจกรรมที่หนึ่งที่อาจารย์ให้ทำก็คือ กิจกรรมเกี่ยวกับการฟังและบอกความรู้สึกกับเพลงที่เราฟัง โดยการทำกิจกรรมครั้งนี้ ลำดับแรกอาจารย์เปิดเพลงให้นักศึกษาฟัง พร้อมกับให้นักศึกษาหลับตาไปด้วย หลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้นักศึกษาบอกความรู้สึกว่ารู้สึกอย่างไร โดยเพลงที่อาจารย์เปิดมีทั้งหมดสองเพลงด้วยกัน เมื่อนักศึกษาบอกความรู้สึกครบทั้งสองเพลงแล้ว อาจารย์ก็ให้นักศึกษาส่งเพลงที่ชอบมาหนึ่งเพลง และอาจารย์ก็จะดูว่าเพลงไหนเป็นเพลงยอดฮิตที่นักศึกษาชอบมากที่สุด ซึ่งเพลงเพลงนั้นก็คือเพลงฮิวใจ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้เปิดเพลงฮิวใจที่เป็นเพลงยอดฮิตที่นักศึกษาชอบมากที่สุดให้ฟัง พร้อมกับบอกว่ารู้สึกอย่างไรกับเพลงเพลงนี้ และนี่ก็คือความรู้สึกที่นักศึกษาได้สื่อออกมา เมื่อนักศึกษาฟังเพลงครบทั้งสามเพลงแล้ว อาจารย์ก็ให้นักศึกษาเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงที่ชอบที่สุดจากสามเพลงที่อาจารย์เปิดให้ฟัง พร้อมกับบอกว่าทำไมถึงเลือกเพลงเพลงนั้น และหลังจากนั้นอาจารย์ก็ให้นักศึกษาตอบว่าได้เรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมการฟังเพลงในครั้งนี้ ซึ่งสำหรับดิฉันจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ได้เรียนรู้ว่าในขณะนั้นเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไร มีจินตนาการในด้านใด ซึ่งต่างคนก็ต่างมีความคิด ความชอบ ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ถึงแม้จะฟังเพลงเดียวกันก็ตาม ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สอง เกมทายนิสัยสัตว์สี่ทิศ ซึ่งเป็นแบบทดสอบ สะท้อนตัวตนเพื่อให้เรารู้จักตัวตน เข้าใจตนเอง และคนรอบข้างให้มากยิ่งขึ้น โดยสัตว์ทั้งสี่ทิศจะเป็นการบอกบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย และลักษณะการทำงานของคนทั้งสี่แบบ ซึ่งสัตว์ทั้งสี่ทิศนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วค่ะว่า ไม่มีสัตว์ตัวไหนหรือสัตว์ชนิดใดที่ดีที่สุด เก่งที่สุด เพราะแต่ละตัวมีจุดแข็งและสิ่งที่ควรพัฒนาต่างกันออกไป โดยสัตว์ทั้งสี่ชนิด หรือสัตว์สี่ทิศที่นำมาเปรียบเทียบในที่นี้ได้แก่ กระทิง อินทรี หนู และหมีตามลำดับค่ะ ซึ่งในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ อาจารย์ก็จะวัดจากการตอบคำถาม โดยขออาสาสมัครมาตอบคำถามในการเลือกซื้อของในครั้งนี้ โดยคำถามจะมีอยู่ว่า ถ้าเราจะเลือกซื้อของข้อใดที่ตรงกับเรามากที่สุด ข้อที่หนึ่ง ถ้าแม่ค้าพูดไม่ดี พูดแรงใส่ก็จะเดินออกจากร้าน หรือไม่ซื้อสินค้าร้านนั้นเลยข้อที่สอง เวลาจะซื้อของต้องเปรียบเทียบราคา ความคุ้มค่าก่อนซื้อ ข้อที่สาม วางแผนว่าจะซื้ออะไร แต่ก็เที่ยวชมมากกว่า และข้อที่สี่ ถ้ามีคนชรามาขายของจะไม่ปฏิเสธ หรือต่อราคาแต่จะช่วยซื้อเลย และเมื่ออาสาสมัครที่ออกไปได้เลือกข้อที่ตรงกับตัวเองมากที่สุด อาจารย์ก็จะทายลักษณะนิสัยว่าตรงกับตัวเราจริงหรือไม่ จากนั้นอาจารย์ก็ให้เพื่อนๆที่เหลือในห้องตอบคำถามและเลือกข้อที่ตรงกับตัวเองมากที่สุดเช่นกัน แล้วอาจารย์ก็ได้ทำการแบ่งกลุ่มตามคำตอบที่นักศึกษาเลือก ซึ่งในห้องนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายกับข้อที่สอง และดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับสัตว์ทั้งสี่ชนิด กลุ่มของดิฉันก็คือหมีนั่นเองค่ะ จากนั้นอาจารย์จึงให้นักศึกษากลุ่มที่สองออกมาหน้าชั้นเรียนเพื่อทำการค้นหาตัวแม่ของกลุ่ม แต่นักศึกษาทุกคนมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน จึงไม่สามารถค้นหาตัวแม่ได้ เมื่อนักศึกษาทุกคนอยู่ตามกลุ่มที่มีลักษณะนิสัยของตนเองแล้ว อาจารย์ก็จะให้ช่วยกันตอบคำถาม ซึ่งคำถามมีหกข้อดังต่อไปนี้ โดยข้อที่หนึ่งจะมีสองข้อย่อยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นิสัยที่แท้จริงเหมือนหรือต่างกับเพื่อนอย่างไร หนึ่งจุดสอง ชอบคนแบบไหน ข้อที่สอง พฤติกรรมในการซื้อของ ข้อที่สาม คำชมที่ได้รับจากคนรอบข้าง ข้อที่สี่ คำบ่นที่มักจะได้รับ ข้อที่ห้า อยากพัฒนานิสัยตนเองในด้านใด และข้อที่หก ชอบครูแบบไหน เมื่อนักศึกษาทั้งสี่กลุ่มได้ตอบคำถามครบแล้ว อาจารย์จะให้แต่ละกลุ่มบอกคำตอบให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นฟัง และให้เพื่อนๆทั้งสามกลุ่มที่เหลือนั้นถามคำถามมากลุ่มละหนึ่งคำถาม เพื่อเป็นการดูการแสดงออกต่อสถานการณ์นั้นๆของสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ชนิดนั้นค่ะ ซึ่งการทำกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราได้รู้จักลักษณะนิสัยตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นจากลักษณะนิสัยของสัตว์ทั้งสี่ทิศ เพื่อเป็นการนำไปปรับตัวก่อนที่จะไปทำงานร่วมกับผู้อื่น และยังทำให้เราได้รู้จักตัวตนของเพื่อนๆรอบข้างมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สาม เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ self-esteem ต่ำหลังจากได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้ว อาจารย์ได้ให้ทำกิจกรรม โดยการจับคู่ให้นักศึกษาไปยืนในจุดที่ตัวเองคิดว่ามีพลังมากที่สุด แล้วให้จับคู่กับเพื่อนด้านข้าง เพื่อทำกิจกรรม โดยกิจกรรมนี้อาจารย์จะให้เราเลือกหัวข้อมาหนึ่งหัวข้อ ที่ในอดีตหรือปัจจุบันฉันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้นักศึกษาแต่ละคู่ผลัดกันเป็นผู้เล่าและผู้ฟัง และคู่ของดิฉันก็ได้ออกไปเป็นคู่ที่เล่าให้เพื่อนฟังหน้าห้องเรียนอีกด้วยค่ะ จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราได้เปิดใจเล่าความรู้สึกในใจออกไป ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับปัญหาที่ต่างคนต่างพบเจอมา มีวิธีแก้ไขปัญหาและผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไร และยังทำให้เราได้รู้จักและเข้าใจเพื่อนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ก็ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ถูกจุด เพื่อให้เราและเพื่อนต่างฝ่ายต่างสบายใจซึ่งกันและกันค่ะ และนี่ก็เป็นการแสดงความรู้สึกในฐานะของผู้เล่าและผู้ฟังของเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ และกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมที่สี่ อาจารย์ได้แบ่งกลุ่มให้นักศึกษาช่วยกันออกแบบหมู่บ้าน พร้อมตั้งชื่อหมู่บ้านตามจินตนาการของสมาชิกในกลุ่ม โดยสมาชิกในกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยเพื่อนๆที่มีลักษณะนิสัยทั้งสี่แบบ ตามลักษณะของสัตว์ทั้งสี่ชนิด จากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมกับเพื่อนที่มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน จึงทำให้เราได้รู้จักเพื่อนว่าแต่ละคนมีความสามารถและความถนัดในด้านใด ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนที่ไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน ซึ่งต่างคนก็ต่างให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน จนทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และนี่ก็คือหมู่บ้านของกลุ่มดิฉันเองค่ะ
และนอกจากนี้อาจารย์ยังให้นักศึกษาในชั้นเรียนได้ทำการ reflection ลงใน Padlet อีกด้วยค่ะ
โดยให้นักศึกษาถ่ายรูปตนเอง พร้อมบอกว่าวันนี้รู้สึกอย่างไร และได้แง่คิดอะไรจากการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ
ประเด็นที่สามนะคะ แนวคิด แง่คิด คอนเซ็ปต์ที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นคุณค่าในตนเอง รู้จุดเด่น ข้อจำกัดในตัวเอง ได้รู้ถึงความถนัด ความสนใจ และรู้จักตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นค่ะทำให้เราได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา นอกจากนี้ยังได้รู้จักได้เข้าใจเพื่อนๆรอบข้างมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ว่าแต่ละคนมีลักษณะนิสัยความถนัดในด้านใด เพื่อสามารถนำไปเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันในอนาคต และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานเป็นทีม และการสื่อสารอย่างใคร่ครวญอีกด้วยค่ะ ประเด็นที่สี่นะคะ แนวทางการนำแง่คิด แนวคิด คอนเซปต์ที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและการทำงานในอนาคต ตอนนี้ในฐานะที่ดิฉันเป็นนักศึกษาวิชาชีพครู และจะต้องประกอบอาชีพครูในอนาคต ก่อนอื่นเลยคือ เราต้องรู้จักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น รู้จุดเด่น ข้อจำกัด ความถนัดและความสามารถของตนเอง รวมไปถึงกระบวนการทำงานเป็นทีม เพื่อการทำงานที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และมีเป้าหมายร่วมกัน และการสื่อสารอย่างใคร่ครวญ เนื่องจากครูมีหน้าที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ และพัฒนาศักยภาพให้แก่เด็ก ดังนั้นครูจึงต้องมีทักษะพื้นฐานในการสื่อสารเป็นอย่างดีค่ะ ประเด็นที่ห้านะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุด คือกิจกรรมที่อาจารย์ให้สมาชิกในกลุ่มช่วยกันออกแบบหมู่บ้าน พร้อมกับตั้งชื่อ เพราะกิจกรรมนี้เป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกสัตว์ทั้งสี่ทิศที่ได้แบ่งตามลักษณะนิสัย จึงทำให้เราได้เห็นถึงความถนัดในแต่ละด้านของสมาชิกในกลุ่ม และเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้สมาชิกในกลุ่ม เกิดความสามัคคีซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และยังทำให้รู้สึกตื่นเต้นในขณะที่ช่วยกันออกแบบหมู่บ้านค่ะ กลัวว่าจะไม่ทันตามเวลาที่อาจารย์กำหนด แล้วทำให้หมู่บ้านนั้นออกมาไม่สมบูรณ์แบบค่ะ
ประเด็นที่หกนะคะ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุด หรือไม่ชอบพร้อมให้เหตุผล กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดสำหรับดิฉันนะคะ ไม่มีค่ะ ดิฉันรู้สึกชอบทุกกิจกรรมที่อาจารย์ให้ทำเนื่องจากว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมที่อาจารย์ให้ทำนั้นทำให้เราได้รู้จักและเรียนรู้ตัวตนของตนเอง และผู้อื่นรอบข้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังได้ฝึกกระบวนการทำงานเป็นทีมอีกด้วยค่ะ ประเด็นที่เจ็ดนะคะ ประเด็นสุดท้ายบอกปัญหาอุปสรรคในการเรียนรู้ตามความเป็นจริง พร้อมข้อเสนอแนะสำหรับดิฉันนะคะ ในสัปดาห์นี้ไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง แต่ทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะด้วยความสามัคคีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเพื่อนๆในห้องเรียน อีกทั้งบรรยากาศที่สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมที่อาจารย์ให้ปฏิบัติค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ณรงค์ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ ทักษะกระบวนการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ในชีวิต และการไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ